แต่ว่าวันนี้นะมีความเคลื่อนไหวค่ะของกลุ่มเครือข่าย เกี่ยวกับ กัญชานะวันนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยมีกำหนดการเดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อแสดงจุดยืนเรื่องกฎหมายควบคุมการใช้ช่อดอกกัญชาซึ่งเป็นสมุนไพรควบคุม
ครับอยากเรียนกระทรวง แล้วก็ หมอทั้งหลายหรือนักวิชาการทั้งหลายว่า
ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมประกาศปักหลักค้างคืนเพื่อผลักดันกัญชาในแนวที่ถูกต้องด้วยค่ะ
สิ่งที่ประชาชนเรียกร้องณตอนนี้เนี่ยก็คือ การกลับมาสู่กระบวนการที่ถูกต้องครับ
แล้วก็มีรายงานนะคะว่าในช่วงเวลา 14 นาฬิกาทางเครือข่ายจะยื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขจากนั้นในเวลา 16:30 น.จะมีกิจกรรมตลาดนัดลานดอกไม้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากเกษตรกรทั่วประเทศสาธิตการปรุงยากัญชาให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
การกลับมาสู่กระบวนการที่ถูกต้องหมายถึงว่า จะต้องมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงกัญชาก่อนว่าร้ายหรือไม่ร้าย ในอนาคต ขณะนี้เราใช้กฎหมายนี้ได้
นี่ก็เป็นประเด็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเรื่องของกัญชาจะเข้าสู่บัญชียาเสพติดนะคนก็
ไม่จำเป็นต้องมากลับไปสู่หลักการครับ หลักการที่ถูกต้องก็คือว่า
ค่ะ
บอกว่า
เราตั้งกรรมการร่วมก่อน
ทำให้จริงทำให้ได้อย่าให้เป็นเรื่องของการเมืองระหว่างแดงกับน้ำเงินเลยพี่
แล้วพิจารณาข้อเท็จจริงเรื่องกัญชา
ใช่
น้องประชาชนเขาไม่ได้อะไร